อ่ะต้น ไม่เกี่ยว
แล้วก็มันจะมีอะไรที่แบบว่าใส่รถแข่งบ้างแล้วอะไรบ้างแล้วอย่างเงี้ยก็
อืม
โละเลยทีเดียว
อืม ผมอยู่ในนี้เลย
ใช่ครับมันที่ดูก็ก็จะมีอะไรใหม่ๆอยู่บ้างครับ
อืมไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
แต่ตัวตัวนี้ไม่เกี่ยวจะมีแค่ตัวนี้ข้างล่าง
อ๋อ อืม
แล้วก็พวกดุมมันเนี่ยมันจะเป็นแบบดุมใหม่ๆแล้ว
อืม
พวกนั้นที่ฮิตแหละแล้วรถมันเงียบอ่ะ
มันจะตกพิเศษ
ใช่ครับคาร์บอนแท้
อืม
แล้วพวกนี้ไอ้กล้องพวกนี้ก็จะเป็นพวกปั๊มติ๊กพวกอะไรพวกนี้พี่
อืม
อันนี้ก็เป็นพวกเกม ก็คือแยกแยกแยกไปบ้างแล้วครับแล้วก็จะเป็นพวกอะไรในเครื่องอะไรพวกนี้
อืม
แล้วก็มี อ่าที่ลวด
ที่ลวด
ขาปั๊ม แล้วก็มีล้อลงอยู่
อืม